ตามกันต่อนะคะ กรณีของผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปี เธอเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านพักที่จังหวัดอุบลราชธานี ตอนที่ขับไปไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยปรากฏไปไม่ถึงบ้านนะคะ
ครับ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ
อืม
อืม เมื่อวานนี้ไงที่เรานำเสนอข่าวไปต้องบอกว่าสะเทือนใจจริงๆนะ
จริงครับ
เนี่ยค่ะ
คือเป็นภาพสุดท้ายเป็นคลิปสุดท้ายที่เขาไลฟ์สดอ่ะ
อืม นี่ค่ะเหตุการณ์นี้คือผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุ
อืม
สี่สิบห้า ปีนะคะ ช่วงหลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจเขาไปพบคลิปภาพตอนที่เธอไลฟ์เฟซบุ๊กเผยแพร่ภาพตอนกำลังฟังเพลง มือนึงก็จับพวงมาลัยขับรถไปด้วย ก่อนจะหันมาจับกล้องโทรศัพท์มือถือเหมือนมาปรับมุมภาพอะคุณ จากนั้นรถเสียหลักพุ่งชนกำแพงของโรงงานรับซื้อเศษกระดาษ ที่ตั้งอยู่ริมถนนชยางกูลขาเข้าเมืองอุบลราชธานีตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองค่ะก็เป็นเหตุให้เธอเสียชีวิตนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นถนนสี่เลน บริเวณริมทางใกล้จุดเกิดเหตุมีป้ายเตือนจำกัดความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันเลยเขาบอกว่าถนนสายนี้มันเป็นถนนหลักเชื่อมต่อไปหลายจังหวัดเลยค่ะ อุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหาร ดังนั้นแทบทุกช่วงเวลาจะมีรถสัญจรไปมาจำนวนมาก แล้วก็ขับเร็วกันทั้งนั้นนะ เป็นสาเหตุทำให้จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ครับ
เป็นทางตรงยาวด้วย พร้อมกันนี้ก็สอบถามชาวบ้านอีกครอบครัวหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้ๆ เขาเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวคนนี้กำลังนั่งรับประทานเนื้อย่างกันอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่ สามสิบ เมตรเอง แล้วได้ยินเสียงรถเบรกมีเสียงดังสนั่นคล้ายกับของหนักตกลงถนน ตอนนั้นบอกไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีรถประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าพอได้ยินเสียงแบบนี้วิ่งไปดู เห็นรถกระบะชนกำแพงทะลุเข้าไปด้านในโรงงานเลยค่ะ คาดว่าน่าจะต้องมีคนได้รับอันตรายบาดเจ็บแน่นอน ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ
ปกติเส้นเนี่ยรถแล่นไวบ่ครับ
ไวค่ะไวเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นหลักอะนะแล่นเร็วอยู่แล้วแม่
ไว มื้อนั้นมันสี่ทุ่มเนาะเพิ่นว่ามีผู้หญิงแล้วทีนี้อันขาเพิ่นยังสั่นอยู่ ตอนนั้นน่ะบ่ฮู้ดอกว่า อัน รถอันนั้นจักเป็นจั่งใดอะนะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นยังสั่นอยู่ฟ้าวไปเอิ้นย่ามาแหน่โทรหนึ่งหกหกเก้าให้
ทีนี้ในส่วนของคดีนะคะ เบื้องต้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว พบร่องรอยการเบรกกลางถนนก่อนเสียหลักพุ่งลงทุ่งนาชนกับขอบถนนด้านข้างโรงงาน คาดว่ารถเนี่ยน่าจะเสียหลักพลิกคว่ำพุ่งอัดเข้ากับกำแพงโรงงานได้รับความเสียหาย เป็นเหตุให้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับเสียชีวิต และจากคลิปที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอขับไปไลฟ์ เฟซบุ๊ก ด้วยก่อนจะประสบอุบัติเหตุ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำเข้าข่ายขับรถโดยประมาทค่ะ ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย แต่ว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปแล้วคงจะส่งฟ้องอะไรไม่ได้ ขณะเดียวกันเมื่อวานนะคะ ญาติก็ติดต่อขอรับร่างนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโนนหงทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยบอกไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์อะไร เพราะว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
อืม